อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ สิบสองจุดแปด นะคะ คณิตศาสตร์ ป สาม เล่มสอง บทที่ สิบสอง เงินและบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวทค่ะ อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด อันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาความรู้การคูณและการหารจำนวนเงินค่ะ แต่หน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของการคูณจำนวนเงินก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ สิบบาทห้าสิบสตางค์คูณกับหก ในการคูณจำนวนเงินนะคะ เวลาเราคูณค่ะ เราก็จะเริ่มนำตัวคูณ คูณในหลักของสตางค์ก่อน จากนั้นก็คูณในหลักของบาทนะคะ มันจะมีวิธีการทำอยู่สองวิธี วิธีแรกก็คือเราจะคูณแยกหลัก ก็คือคูณสตางค์คำตอบได้เท่าไหร่เราก็แยกไว้ในหลักสตางค์ แล้วเราก็ไปคูณกับบาทนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าในหลักสตางค์คำตอบที่เราคูณได้เนี่ยมันเกินหนึ่งร้อยสตางค์หรือไม่ ถ้ามันเกินหนึ่งร้อยสตางค์เราก็จะปัดไปเป็นเงินบาทนะคะ โดยที่หนึ่งบาทจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์ค่ะ อ่ะ อันนี้ทุกคนจะต้องจำให้ได้นะคะ หนึ่งบาทมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันก่อนเนาะ เดี๋ยววิธีต่อไปก็ค่อยเป็นข้อสองละกันนะคะ ต่อมา อ่ะ มาดูเลย หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกคูณห้าได้สามสิบ อ่ะ เราก็ใส่ไปเลย ห้าสิบคูณกับหกก็ได้สามร้อยนะคะ ต่อมานำหกไปคูณในหลักของบาทค่ะ ก็คือสิบบาท หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกคูณหนึ่งได้หกนะคะ ก็ได้คำตอบคือ หกสิบ บาท สามร้อย สตางค์ แต่เนื่องจาก สามร้อย สตางค์เนี่ยมันเกิน หนึ่งร้อย สตางค์ใช่ไหมคะ เราก็จะปัด สามร้อย สตางค์เนี่ยไปเป็น สาม บาท อีกคำตอบหนึ่งของข้อนี้ก็คือ หกสิบสาม บาทนั่นเอง อ่ะ ต่อมาในข้อที่สองค่ะ ยี่สิบสี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์คูณกับห้า อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือคูณเหมือนตัวเลขปกติธรรมดาเลย ก็คือคูณ คูณในหลักสตางค์แล้วหลักสตางค์เนี่ยมัน มันเกินร้อยเราก็ทดไปได้เลยเหมือนเวลาเราคูณเลขปกตินะคะ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสอง ห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้า บวกสองเป็นสามสิบเจ็ด เราก็ใส่เจ็ด เราก็ทดสามในหลักถัดไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ห้าสี่ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสาม ใส่สามทดสอง ห้าสองสิบบวกสองเป็นสิบสอง ก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ถ้าใครทำวิธีนี้ก็ไม่ต้องเขียนหรือมาก็ได้นะคะ ไม่ต้องเขียนหรือ เพราะว่าเราได้คำตอบเลยในบรรทัดเดียวก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ อ่ะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกวิธีไหนก็ได้นะคะ อ่ะต่อมาในข้อที่สามค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์คูณกับแปด อ่ะเดี๋ยวเราทำแบบวิธีในข้อที่หนึ่งนะคะ แปด ห้า สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ แปด สอง สิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบอ่ะอันนี้เราจะไม่ทดเนาะเราจะเขียนไปเลยแบบนี้ ต่อมานำแปดไปคูณกับในหลักของบาทคือหนึ่งร้อยเจ็ดค่ะ แปดคูณเจ็ดได้ห้าสิบหกใส่หกทดห้า แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า แปดคูณหนึ่งได้แปด ได้คำตอบคือแปดร้อยห้าสิบหกบาทสองร้อยสตางค์แต่สองร้อยสตางค์เนี่ยมันเกินหนึ่งร้อยสตางค์ใช่ไหมคะสองร้อยสตางค์เนี่ยมันมีค่าเท่ากับสองบาทเราก็จะปัด สองบาทไปเลยเนาะ ก็จะได้อีกคำตอบหนึ่งคือแปดร้อยห้าสิบแปดบาท สตางค์ก็ไม่มีก็แปดร้อยห้าสิบแปดบาทไปเลยนะคะ เขียนเลขไทยด้วย อ่ะต่อมาข้อที่สี่เดี๋ยวข้อที่สี่เราจะทำแบบข้อที่สองนะคะ ก็คือคูณตามปกติ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์คูณกับเจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้าใส่ห้าทดสาม เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกสามเป็นห้าสิบสองเราก็ใส่สองแล้วก็ทดห้า เจ็ดคูณเก้าได้หกสิบสาม หกสิบสามบวกห้าเป็นหกสิบแปดใส่แปดทดหก เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกเป็นเท่าไหร่คะ อ่าเป็น สามสิบสี่ใส่สี่ทดสาม เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด บวกสามได้สิบ ได้หนึ่งพันสี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์อ่ะอันนี้ก็ ไม่ต้องมีหรือนะคะเพราะว่าได้คำตอบเลยก็ตอบไปเลย หนึ่งพัน สี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ นะคะ อ่ะต่อมาข้อที่ห้า อ่ะเดี๋ยวข้อห้านี้เราทำแบบวิธีวิธีแรกก็คือแยกคำตอบแล้วเราก็ค่อยมาปัดทีหลัง สี่ ห้า ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สี่ สอง แปดบวกสองเป็นสิบ สี่ ห้า ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สี่ สอง แปด เก้าสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง สี่คูณหนึ่งได้สี่ ได้ สี่พันหนึ่งร้อย บาทหนึ่งร้อยสตางค์ซึ่งหนึ่งร้อยสตางค์มีค่าเท่ากับ หนึ่งบาทนะคะ ก็จะได้คำตอบอีกคำตอบหนึ่งคือ สี่พันหนึ่งร้อยเอ็ด บาทค่ะ อ่าก็เขียนคำตอบลงไป ต่อมาข้อที่หกเดี๋ยวเราจะทำแบบ วิธีที่สองก็คือเราเราจะทดไปเลยอ่ะอันนี้คือทำให้ดูทั้งสองแบบเพื่อที่เอาไว้ให้ตัดสินใจกันนะคะว่าชอบแบบไหน คือ ในในเรื่องของ จำนวนเงินเนี่ยมันสามารถทำได้เนาะในการแบบเออทดไปเลยถึงแม้ว่าหน่วย หน่วยของเงินจะเป็นบาทกับสตางค์ไม่ใช่หน่วยเดียวกันมันมันทดได้เนาะเพราะว่า มันหนึ่งบาทอ่ะมันเป็นหนึ่งร้อยสตางค์ซึ่งมันอยู่ในยังไงจะอธิบายยังไงดีมันเหมือนเป็น อยู่ในมันตกตัวเลขสิบร้อยอะไรประมาณเนี้ยมันสามารถทดได้อะค่ะแต่ถ้าเป็นในส่วนของเรื่องของเวลา เวลาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงมันเป็นหกสิบนาทีมันจะไม่สามารถทดแบบนี้ได้ อ่ะมันจะต้องแยกหน่วย ชั่วโมงกับหน่วยนาที แล้วเราค่อยไปคิดทีหลังว่าอ่ะนาทีที่เราคิดได้เนี่ยถ้าคิดเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยมันจะคิดเป็นกี่ชั่วโมงเนาะเพราะว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมีหกสิบนาทีมันไม่เหมือนกับเรื่องของเงินเรื่องของน้ำหนักเรื่องของการวัดระยะที่มันเป็นเมตรกับเซนติเมตรอย่างนั้นอ่ะอ่าน้ำหนักก็หนึ่งเป็นกิโลกรัมกับเป็นกรัมใช่ไหมคะมันก็สามารถที่จะทำ วิธี คล้ายๆกับวิธีที่สองของอันเนี้ยได้เนาะ อ่ะโอเคเรามาดูกันต่อในข้อสุดท้ายอันนี้อธิบายซะยาวเลยว่าทำไมมันถึงทำได้ไม่ได้นะคะ เก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ เก้าคูณห้าได้สี่สิบห้า ต่อมา อ่ะอันนี้เราบอกว่าเราจะทำแบบวิธีที่สองใช่ไหมอ่ะใส่ห้าแล้วทดสี่อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราลบนะคะเราจะทำแบบวิธีที่สอง ก็คือคูณไปเลย อ่ะเราใส่ห้าทดสี่เนาะ อ่ะต่อมา เก้าคูณหนึ่งได้ไอ้เก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง บวกสี่ได้เจ็ดสิบหกใส่หกทดเจ็ด เก้าคูณหนึ่งได้เก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกใส่หกทดหนึ่ง เก้าคูณหนึ่งได้เก้าทดหนึ่งเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เก้าสองใส่แปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า ก็ได้หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ก็ได้คำตอบเลยนะคะ อันนี้เราก็ เขียนลงไปเลย อ่าเสร็จแล้วในส่วนของการคูณจำนวนเงินเดี๋ยวเราไปรับชมการบ้านหน้าถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปเลยค่ะ